เราก็จะมาปั้นตัวไซเรนเฮดกันนะคะมาเลยก่อนแรกต้องปั้นยาวๆแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็พับตรงนี้มาให้เป็นแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วก็กดกดกดครับให้เป็นแบบนี้ นิ้วไซเรนเฮดปกติจะเป็น3 นิ้ว นี่นะครับ1ทำแบบนี้
ถ่ายไม่ได้เลยต้องอยู่นิ่งๆเลย
2จับตรงนี้นะครับจับตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ ขยับออกมา3เสร็จแล้วนะครับแล้วก็วางลงไปเลยครับ1เราเอานอนก่อนนะครับถ้าเอาตั้งมันจะล้มครับ เสร็จแล้วเราก็ปั้นยาวๆก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทำแบนๆก่อน เสร็จแล้วก็เอามาเทียบ นี่ถ้ามันไม่เท่าก็ทำยาวเสร็จแล้วพอได้ปุ๊บก็ทำเหมือนเดิม1 2 3นะครับ จากนั้นก็วางลงไปเลยครับ เสร็จแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ทำยาวๆแบบนี้ติดลงไปที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นตัวไซเรนเฮดอยู่แล้วครับ เสร็จแล้วก็ทำเป็นตัวครับก่อนแรกปั้นกลมๆก่อนครับ คิดว่าปั้นให้มันกลมเท่านี้นะคะเสร็จแล้วก็ทำแบนๆแบบนี้นะครับ แบนๆแบบนี้นะครับ ตัวนะ เสร็จแล้วเราได้ตัวไซเรนเฮดมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำตรงนี้ให้มันเหมือนแหลมๆครับทำให้เหมือนแหลมๆนิดนึงเนี่ย ทำให้มันแหลมๆนิดเดียวเนี่ย เห็นไหมครับเล็กๆเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ ประกอบไปเลยเสร็จแล้วค่อยประกอบแล้วก็วางไว้ข้างๆก่อน เสร็จแล้วก็ทำแขนเลยครับ แขนแบบนี้ครับ ทำเหมือนเท้าเลยครับแต่ว่าแขนจะมี5 นิ้วครับ1 2 3 4 5นะครับ เสร็จแล้วจะมีแขน5 นิ้วนะครับ มาดูกันแล้วก็วางส่วนประกอบครับ เราค่อยประกอบนะครับ เห็นไหมครับตะกร้าดินน้ำมันของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ปั้นแขนอีกข้างหนึ่งครับถ้าผู้ชมจะเอาแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็วางส่วนประกอบเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ จะต่อแขนซ้ายไปแขนขวาหรือแขนขวาไปแขนซ้ายก็ได้ครับ ตามท่านผู้ชมถนัดเลยค่ะครับจากนั้นเราก็ ต่อลงไปครับ แต่มันยังไม่เหมือนไซเรนเฮดก็วางแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไซเรนเฮดตัวจริงนี่ครับ แต่เราจะมาทำต่อนะครับ ดูกัน เสร็จแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็จะทำตัวนี้ใช่ไหมครับจากนั้น เส้นเอาไว้ที่หลังสุดเลยครับเราก็ทำแบบนี้ครับทำให้มันเป็นแบบนี้ก่อนเล็กๆนี่เหมือนไหม ทำให้เหมือนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปั้นหัวลำโพงครับ หัวลำโพงก็จะปั้นแบบนี้ก่อนครับ จากนั้นก็กดลงไปครับ จากนั้นท่านผู้ชมมาอะไรก็ได้ครับที่มันเป็น แบบนี้ครับ ที่มันเป็นเหมือนแบบนี้ให้สามารถเจาะเข้าไปได้แล้วก็หมุนครับ หมุนเสร็จแล้ว มันก็จะออกมาเป็น ออก นะครับก็จะเป็นปากไซเรนเฮดแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นิดนึงครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยครับนี่ได้หัวลำโพงหนึ่งอันแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปั้นเหมือนเดิมนะครับไซเรนเฮดจะมีส่วนใหญ่จะเป็นสองฝั่งนะครับเราก็ทำยาวๆเหมือนเดิมเลย แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็วางลงไป เสร็จแล้วก็ประกอบอีกข้างหนึ่งครับนี่ครับประกอบตรงนี้ครับ ประกอบข้างๆกันเลยครับ จากนั้นก็ได้ไซเรนเฮดมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ขีดตรงนี้นิดนึงครับ ขีดให้มันเป็นช่องว่างใส่ได้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ใช้สีไหนก็ได้ครับ